ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงสี่แยกอำเภอโพนพิสัยแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาไปพี่น้องเขาไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคเนาะครับ ว่าสิเป็นจังได ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ครับอยู่สี่แยกอำเภอโพนพิสัยนะครับ เดี๋ยวสิพาไปพี่น้องเขาไป รอชมบั้งไฟพญานาคนะครับมื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษานะครับ เดี๋ยวคอยติดตามผมเข้าไปรอเบิ่งนะครับ ภายในงานว่าจะมีอย่างเนี้ยนะครับสิพาเดินชมในงานคนหลายบ่นะครับ ค้าขายสินค้าหลายบ่นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมเบิ่งนะครับเนาะ ติดตามเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอำเภอโพนพิสัยแล้วนะครับเนาะ จอดรถแล้วเดี๋ยวกำลังสิเดินลงไปท่าน้ำนะครับท่าน้ำแม่น้ำโขงนะครับ เพื่อไปรอ ท่าเบิ่งบั้งไฟพญานาคสิขึ้นนะครับ มื้อนี้รถหลายหลายครับ หาที่จอดก็แทบสิบ่ได้เลยรถ รู้สึกว่าคนมากันหลายนะครับ อยู่ที่อำเภอโพนพิสัยนะครับ ต้องจอดรถไว้ ไกลพอสมควรครับ ต้องย่างลงไปอีกครับ ย่างลงไปท่าน้ำเพื่อเหลืออีก ไกลพอสมควรครับย่างไป กว่าจะถึง ก็เมื่อยเติบหนึ่งพุ่นละครับ เดี๋ยวไปถึงท่าน้ำเดี๋ยวผมจะ รีวิวริมแม่น้ำโขงให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งอีกที่หนึ่งคือท่าวัดหลวงนะครับ เป็นท่าอีกท่าหนึ่งนะครับ ที่เป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคนะครับ นี่ครับ มีศาลามี ที่นั่งพักนะครับให้คนได้เข้าไปนั่งพักนั่งชมนะครับ มีการขายสินค้านะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่ครับ
มันยอดมาก
ตอนนี้คนยังมาบ่หลายปานใดครับ คนปะปลายเดี๋ยวค่ำอีกจักหน่อยเดี๋ยวคนก็หลายครับ นี่ครับ เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ ที่ เป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งนะครับ มีหลายจุดนะครับ นี่ก็คือวัดจุมพลเมืองนะครับ เป็นวัดที่ติดกับแม่น้ำโขงนะครับนะครับ เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ ที่คน สิมาล่อเบิ่งบั้งไฟพญานาคนะครับ กับวัดนี้แหละครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ย่างเข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยครับ ตอนนี้เขาก็เดินทางมาถึงท่าน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาลงไป ชมเบิ่งนะครับ อยู่ท่าน้ำว่ามีคนหลายบ่นะครับเนาะ สองข้างทางก็มีร้านค้านะครับ
เกี๊ยวหมูสับไหมคะเกี๊ยวไข่เค็มลาวาก็มีนะคะ
ครับผม แม่ค้าก็หลายนะครับ มาขายของครับ ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่ครับ นี่คือท่าน้ำนะครับ ที่คนมารอชมบั้งไฟพญานาคนะครับ นี่ครับ คนมาจับจองสถานที่เต็มหมดแล้วครับ คนมากันหลายนะครับ ครับ มาจาก ทุกสารทิศนะครับ มา แทบทุกจังหวัดมาแทบทุกภาคนะครับ มาเที่ยวมาชม ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนะครับ1 ปีจะมี1 ครั้งนะครับ1 ปีจะมี1 ครั้งเฉพาะวันออกพรรษานะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่พลาดแล้วก็ต้องรอพุ่นละ ปีหน้าพุ่นละครับ นี่ครับ ร้านค้าร้าน ขายของก็หลายครับ คนมา กำลังหลายครับตอนนี้คนกำลัง เริ่มลังมาหลายครับ ตอนนี้ นี่ครับร้านค้าร้านขาย อาหารร้านขายเนื้อย่าง ขาย อาหารต่างๆครับ มีหลายครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มีร้านขายบังหอยก็มีนะครับ <laughs> ครับเดินมาเที่ยว หอยจูบบังหอยอันนั้นบ้านเฮานี่ตัวนี้เนาะ
จ้า
ครับ ในงาน
เปิดปล่อยเลย
ชมบั้งไฟพญานาคก็มีหอยขายนำเด้อครับเด้อ สำหรับผู้ใดมาเดินชมก็ แวะเลือกซื้อเลือกหาได้ครับ นี่ครับ ร้านค้าของเล่นมีเยอะแยะนะครับ ผู้คนก็มากันหลายนะครับ ร้านค้าร้านขาย มีเยอะแยะนะครับกับข้าว บ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีกับข้าวกินครับ นี่ครับ ผู้คนมานั่งจับจอง หาที่นั่งกัน แทบจะเต็มแล้วครับแทบจะเต็ม ริมชายหาดแม่น้ำโขงแล้วนะครับ นี่ครับ ผู้คนกำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับ ปูเสื่อปูสาดนั่งรอแล้วนะครับ รอชมอีกจักหน่อยค่ำมืดเดี๋ยวก็ ปรากฏการณ์ก็สิเกิดขึ้นแล้วครับบั้งไฟพญานาคนะครับ ตอนนี้ผู้คนก็เตรียม หาสถานที่ ไว้เหมาะๆนะครับ หาสถานที่เหมาะๆเพื่อที่จะนั่งเบิ่งนั่งชมนะครับนี่ครับ มีการขายว่านสมุนไพรต่างๆนะครับมีนะครับนี่ มียาริดสีดวง มียา มี ยาน้ำเพิ่มน้ำนมก็มีนะครับลดไขมันยาแก้ตกขาวนะครับมีหลายอย่างนะครับสมุนไพรนะครับท่านใดที่มา เที่ยวงานบั้งไฟพญานาคก็อย่าลืมมาแวะ เลือกซื้อเลือกชมได้นะครับ สาวน้อยตกเตียงตกเฮือนตกซ่านก็มีนะครับ <laughs> ขายดีๆได้แม่ค้าเด้อ ก็ร้านขายแว่นตานะครับเนาะท่านใดอยากได้แว่นตาก็มีให้เลือกหลายอย่างหลายสีนะครับ นี่ครับ ร้านค้าร้านขายมีนะครับ ผู้คนกำลังหลายนะครับคนกำลังย่างหลายนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ตอนนี้
มันยอดมาก
กำลังสิเบียดเสียดกันแล้วนะครับค่ำอีกจักหน่อยนี่คน ยิ่งหลายนะครับนี่ครับกับข้าวกับน้ำมีครบหมดนะครับ ผู้ใดมาเที่ยวบ่ต้องห่วงว่าสิอดนะครับ มีอาหารการกินมีเสื่อมีสาดขายให้พร้อมนะครับ
มีครับมี
มีวีมีพัดนะครับ
มีฮอดยันของเล่นเลยเด้อ
สำหรับท่าน มีของเล่นก็มีว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ครับ ประเภทไข่ปิ้งก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่หิวก็
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สามารถแวะซื้อกินได้นะครับขนมซาลาเปา
มันยอดมาก
นะครับ มีโต๊ะให้นั่งกินนั่งดื่มก็มีนะครับเนาะสถานที่เพิ่น สะดวกสบายนะครับ สร้างได้ สวยงามมากนะครับสถานที่ริม โขงเพิ่น มีโดมมี อย่างกันฝนในพร้อมนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ มีร้านขายอาหารต่างๆนะครับมีหลายอย่างนะครับร้านขายขนม
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
มีครบนะครับ ขนม มีครับเสื้อผ้ามี สวยๆงามๆนะครับ สำหรับท่านใดที่มา เที่ยวเบิ่งบั้งไฟพญานาคก็อย่าลืมนะครับ แวะ กินแวะ เลือกซื้อเลือกชมสินค้าได้นะครับ ร้านอาหาร มี เยอะแยะนะครับ คนก็กำลังเริ่มหลายนะครับตอนนี้ ยังเบียดเสียดกันเริ่มสิ ต่อขากัน <laughs> ที่ของขากันล่มแล้วก็มีนะครับนะ คนกำลังหลาย ตอนนี้ก็ นะครับ คนเริ่มทยอยมาแล้วเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ สินค้าขนมมีหลายอย่างนะครับให้เลือกซื้อเลือกกินนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมไข่หงส์นะครับกล้วยปิ้งมีครบทุกอย่างนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ขนมไทยมีให้เลือกซื้อนะครับ นี่ครับ ผู้คนกำลังหลายครับคนกำลังลังมาหลายครับ นี่ครับ คนกำลังเริ่มหลายครับ ท่านใดที่บ่เคยมาก็อยากให้มาชมนะครับ ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะครับบั้งไฟพญานาคนะครับช่วงวันออกพรรษานะครับ ท่านใดที่พลาดแล้วก็รอปีหน้านะครับ นี่ครับอาหารทะเลก็มีขายนะครับ สินค้าทะเลก็มีขายเหล้าเบียร์มีครบ นะครับ ครับ ย่างชมนะครับ ฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่ก็จะเป็นจุดที่เพิ่นจัดงานนะครับ มีเวที เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง จุดที่เพิ่นจัดงานนะครับ นี่ครับ มีนางรำนะครับ <laughs>
Okay.